สวัสดีครับพบกับรายการเบสเกมเมอร์นะครับ ต่อกับต่อจากรายการที่ ไปประตูนรกนะครับ นี่ครับมอดไฟฟ้านะครับ ผมลองโหลดมาใช้ดูนะครับ อาจจะ
แล้วไข่เป็นซี่อะไรยังไม่รู้เลย
เอาละครับ นี่ครับ มอดไฟฟ้านะครับเราสามารถปิดไฟและเปิดไฟก็ได้นะครับ
ก็มันยังไม่ได้ใช่ไหมซี่มันเมื่อจะหมดเลย
นี่ครับนี่ครับ นี่ นี่ครับบ้านที่ผมสร้างเอง อันนี้คือ ที่ผมสร้างแล้วผิดมันผิดพลาด ผิดพลาดทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็อันนี้ผมก็ลองทำเล่นดูนะครับมันก็สนุกอยู่ นิดนึงนะครับ ถ้าเหยียบมันก็พอนะครับ สวยใช่ไหมครับ นี่ก็แผ่นเหยียบนะครับเหยียบแล้วประตูจะเปิดนะครับ
มันไม่เหมาะสมกับตัวมันเลย
นะครับ เนี่ยครับ นี่คือทางที่ออกไม่ได้เลย
ใส่อะไรลูกเต้ากินซี
พ่อ มามันตดบ่อยมาก
ปิดไฟในมือนะครับ
ไปช่วย
นี่ครับผมทำไม่สำเร็จนะครับ กรุณาขอโทษด้วยนะครับที่ หลงว่าคนเชื่อนะครับว่ามันสำเร็จ แต่ก็ไม่ใช่นะครับแต่บ้านผมเฮ้ย เออนะครับบ้านผมมันสำเร็จมากเลยนะครับ ผมทำแบบลงตัวมาเลย ทำแบบประตู ก็ทำเหมือนประตูเซเว่นแต่ว่ามันไม่เปิดแบบนั้นนะครับ เราก็จะต้องปิดประตูนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ไฟนะครับ
พ่อ
อันนี้เราลืมอ๋อเราลืมเปิดไฟนะครับ
มันทำไม
สว่างนะครับแล้วก็หลับนะครับ บ้านผมไม่มีอะไรเพราะมันเป็นไอ้พวกนี้มันเป็นวัดไฟฟ้านะครับ เขาจะออกทางเดียวก็ได้หรือว่าจะออกสองทางก็ได้ ก็ไม่รู้นะ จะสอนสร้างประตูนี้แล้วกันนะครับ ผมจะสอนสร้างประตู สองสร้างประตู เซเว่น อะไรครับประตูเซเว่นนะ
จะไม่ลง อะไรมั่งเลยจ้ะช่องมีตั้งช่องตั้มช่อง
เนาะลืมแล้วครับลืมครับ
รถ
หนึ่ง สองนะครับ
อีนี้มันจะเอาก่อนเนี่ย
คุณก็วางบล็อกอะไรก็ได้นะครับ คุณเซเว่นนะครับวางบล็อกก็ได้หน่อย ใช่ ก็วางบล็อกอะไรก็ได้แล้วก็คุณก็มาทำตรงนี้นะครับเดี๋ยวคุณคอยดูนะครับ โอ้โหไม่สำเร็จ ใกล้เกินไปหน่อยนะครับขอโทษทีครับ
ดับเบิลซีสักกันเหรอ
เออนี่ไงกระจก สอนทำแล้วนะครับอันนี้ผมทำแบบ คาดคิดแล้วนะครับ อ๋อนี่ไงครับถูกแล้วครับ นี่ครับ นี่ก็คือประตูเซเว่นนะครับ
ไฟ
แต่ว่าผมทำประตูแบบอืม
ต้องไปเอาไอ้นี้ช่องนี้ไปเอา
ปั๊บไม่เป็นนะครับ แบบ
ห้า
บุ๊บบ๊อบปุ๊บบ๊อบแบบทำงานไฟฟ้าไม่เป็นนะครับ ก็เลย ผมก็เลยทำแบบนี้ไปแทนนะครับ ต้องปิดให้เนียนๆนะครับถ้าปิดไม่เนียนก็ มันก็ไม่ค่อยดีนะครับก็อันนี้ก็ไม่ได้สร้างอะไร เออ เยอะนะครับมันก็ง่ายมากเลยนะครับ คุณก็แค่วางคันโยกนะครับบน ตรงนี้ไปแล้วก็ ใส่ ใน อะไรนะบล็อกอะไรก็ได้ที่คุณต้องการนะครับแล้วก็วางไปแค่นั้นนะครับนี่คือประตูเซเว่นนะครับ เออเจอ
เท่าสี่พันสี่ค่ะ
ข้างในเหมือนว่าไม่สำเร็จยังไงไม่รู้นะครับ
เปลี่ยนตัวก่อนนะ ตัวเอาตัวอะไรอะ
อือหือยิ่งทุบยิ่งเหลว คันโยกเป็นสิ่งที่ทุบยากมากเลยครับ
เปลี่ยนตัว
เราเราไปดูตัวแบบกันนะครับ
ได้ไปอัพ
ตัวแบบมาทำแบบนี้กันนะครับเราก็ต้องทำตาม ปึ๊บ
เอานั่นไง ซ่อมตัวพอ
นี่ครับประตูเซเว่นนะครับผมก็ไม่รู้ทำไมมันไม่ได้ผลนะครับ เออเสียคนต้นตีน นี่นะ ได้นะครับ
ตัวก็ซื้อที่สามพัน นะ
อือหือทำไมไม่เข้าใจว่าทำไมมันไม่ได้
ไอ
แต่ว่าสร้างประตูเซเว่นมันก็ง่ายมากเลยนะครับแค่นี้
ตัวสามพัน ก็ห้าเอ็มมันตัวห้าร้อยห้าสิบใช่ไหมสิบเอ็มสามพัน
นี่นะครับ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งอะที่ชมพูยี่สิบเพชร
เดี๋ยวจะลืมลืมกดลืม
แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่มือโปรร้อยเพชร
นี่คือสอนสร้างกับดัก แล้วผมก็จะสอนสร้างกับดักเองนะครับ กับดักที่ผมยังไม่ได้ให้คุณดู
เขามีใบเดียวเล่นไปแล้ว แล้วเขาแพ้มายับเยินแบบนี้แหละ คูณห้านี่แหละ
เอ้ย ว่าไง
เออจำได้แล้วซื้อถ้วยทองเก้าพันแปด แต่มันก็ให้ค่ารางวัลในนั้นเอง
วาง วางลงไปนะครับ คุณก็ วางบล็อกอะไรก็ได้ที่เขาทุบไม่ได้นะ บล็อกเนาะ
เดี๋ยวลองคิดก่อนลอง
นี่ก่อนนะครับ เอ่อ
อย่าเพิ่งด่วนสรุป
หินเป็นล็อกนะหรือว่าหินได้ ก็จะวางลงไปนะครับ
เฮ้ยคุณไม่คุยนะ
แล้วก็ เรายังไม่เสร็จนะครับ เราจะทำให้เขาออกไม่ได้นะครับ ข้อที่สองนะครับ ให้คุณวางแผ่นเหยียบลงไปแล้วนะครับ คุณจะแกล้งเขา ก็วางลงไปเลย อ้าวทำไมไม่สำเร็จอ่ะ โอ้ยอันนี้กับดักนี่ไม่สำเร็จนะครับ แต่ว่า กับดักกับดักนะครับ เออกับดักกับดักกับดัก อันนี้คือกับอันนี้ประตูเซเว่นใช่ไหมครับ ผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่าประตูเซเว่นทำไมตรงนี้มันไม่ดีเอ้ย สัตว์ ปุ๊บวางโอ๊ย สัตว์ไปตรงนี้ แล้วนะครับเราต้องไปฝึกคันโยกเออตรงพวกนี้ก่อน นี่ ก่อนนะครับ แล้วเราก็จะทำประตูเซเว่นใหม่กันเลยนะครับ ใส่ตรงนี้ อันที่สองก็
บ้านช่องห้องพ่อนี่จะไม่เอากันเลยใช่ไหม
เอา นี่ตรงนี้ นี่ ขึ้นนี่ อ่าประตูเซเว่นอันนี้ไม่ได้ผลนะเริ่มตัว อันนี้อัน นี่อันนี้ก็นี่นะครับ นี่ประตูเซเว่น
เออ
อึ๊บ ดึงขึ้นแต่อันนี้ได้ผลไหมเนี่ย เห็นไหมครับประตูเซเว่นครับ ฮึบฮึบ นี่คือประตูเซเว่น ที่คุณอยากจะรู้นะครับ จบแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย ก็จบรายการเพียงแค่นี้ครับ